สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่างมีนาบาร์เบอร์นะคะ วันนี้ช่างมีนาจะมารีวิวเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีที่สุดนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ ว่าปัตตาเลี่ยนจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับตัวใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ใช้ดีใช้นานนะคะ ยาวๆไปเลยค่ะสำหรับตัว เอ็ม สาม Pro X Pro นะคะทุกคนมาในกล่องแบบนี้อุ๊ยปัตตาเลี่ยนคือ เป็นสี อ่าอย่าเพิ่งดูเลยค่ะปัตตาเลี่ยนเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนนะคะทุกคนอุปกรณ์ให้มาเยอะมากๆค่ะทุกคนก็จะมีสายชาร์จค่ะทุกคนสายชาร์จยาวมากมาพร้อมแท่งชาร์จให้สะดวกสบายจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้เลยแล้วก็มีฟันรองค่ะทุกคนโอ้โหฟันรองให้มาเยอะมากทุกคน นี่นะคะให้มาเยอะจริงๆนะคะเรามาดูฟันรองกันเลยนะว่ามีฟันรองอะไรบ้างแล้วก็จะมีนะคะแปรงปัดให้ด้วยค่ะทุกคนนะแปรงปัดแบบนี้ในการปัดเสร็จผมนะคะนี่ฟันรองแบบกิฟนะคะในการใช้งานถือว่าดีมากๆตัวนี้ถ้าเป็นฟันรองแบบนี้นะคะเป็นฟันรอง A กับ B ก็คือแทนเป็น ศูนย์จุดห้า และก็ หนึ่งจุดห้า จะมีเบอร์หนึ่งค่ะอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ไล่ตามระดับไปเลยนะคะสำหรับฟันรองก็จะดูข้างล่างนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นฟันรองเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามไล่ไปตามเบอร์นี้เลยค่ะทุกคนนะแล้วก็มีเบอร์สี่ค่ะทุกคน แล้วก็มีเบอร์ห้าแล้วก็เบอร์หกฟันรองให้มาถึงแปดเบอร์ค่ะมี ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเป็นฟันรองกิฟอย่างดีแบบนี้นะคะทุกคนนะใช้งานได้ดีมากๆในการสวมใส่กับฟันยึดดีมากๆค่ะสำหรับฟันรองนะคะถือว่าดีและก็ครบไม่ต้องซื้อแยกนะคะเป็นฟันรองที่มาตรฐานในการขึ้นทรงได้เลยค่ะนี่นะคะมาในถุงแบบนี้นะคะโอ้โห นี่ค่ะทุกคน สวยจริงๆนะคะสำหรับตัว เอ็ม สาม Pro นะคะ เอ็ม สาม X Pro นะถือว่าเป็น body นะคะสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้นะคะสวยงามมากทุกคนแล้วก็มีเหล็กนะคะดึงออกมาแบบนี้ค่ะทุกคนนะดึงออกมาได้เลยค่ะสำหรับเหล็กนะเอาไว้คล้องหน้าเก๊ของเราหรือว่าไม่ต้องคล้องก็แค่ดันเข้าไปแบบนี้ค่ะทุกคนนะและฟันเขานะก็จะเป็นฟันร่องลึกร่องยาวแบบนี้ เอ็ม สาม Pro แบบเพชรเฟดแบบนี้นะคะถือว่าเป็นฟันที่คมและก็ดีมากๆในการขึ้นทรงเปิดทรงผมหนาผมบางเอาอยู่นะคะไล่เฟดเชื่อมเฟดหรือไถขาวนะคะเชื่อมเฟดได้เลยค่ะเปิดทรงได้ดีมากๆสำหรับผมหนาๆนะคะขึ้นทรงสวยตัวนี้ร่มเขาให้มาถึง เก้าพัน รอบโอ้โห ร่มเขาถือว่าเยอะนะคะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆการใช้งานใช้งานได้ถึงห้าชั่วโมงมาพร้อมแท่งชาร์จให้แล้วทุกคนเฮ้ยสวยงามมากนะคะสำหรับสีขาวตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ เอ็ม สาม X Pro โอ้โหสวยมากทุกคนนะ ใครที่ต้องการแบบนี้สวยๆเอาไว้ขึ้นทรงเปิดทรงช่างมีนาแนะนำเลยนะการปรับเขาคือมีหัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะทุกคนในการปรับลงแบบนี้ค่ะแล้วก็มีตัวล็อกในการปรับให้เราด้วยนะคะสำหรับการปรับระดับนะคะขึ้นลงแบบนี้นะปรับได้ดีมากๆขึ้นลงสวยในการเฟดนะคะเราต้องการเฟดประมาณไหนเราก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้นะคะตรงปรับระดับแบบนี้นะคะเป็นปรับที่หัวใหญ่มากๆแล้วก็ดันขึ้นดันลงได้เลยนะคะพร้อมใช้งานมากๆและปุ่มเขาก็จะเป็นปุ่มสีเหลืองทุกคนสีเหลืองสีดำสีขาวนะคะมาสามสีเลยตัวนี้นะข้างในก็จะมีตัว X นะคะทุกคนนี่ สวยงามมากทุกคนจับได้ถนัดมือมากๆค่ะข้างหลังก็จะมีนะคะเว้ามีโค้งให้เรานะคะพอดีมือสุดๆจับได้ถนัดมือมากๆเรามาฟังเสียงกันเลยนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ขึ้นทรงสวยผมหนาเอาอยู่มากๆในการขึ้นทรงนะคะถือว่าเยี่ยมมากๆสำหรับตัว M สาม X Pro นะคะนี่ใช้งานได้ดีมากๆใครที่ต้องการนะคะปัตตาเลี่ยนเอาไว้ขึ้นทรงเปิดทรงผมหนาๆนะคะรอบแรงๆหน่อยนะคะคมๆแรงๆช่างมีนาแนะนำเลย M สาม X Pro ตัวนี้นะคะตัวใหม่ล่าสุดมาพร้อมแท่งชาร์จสะดวกสบายมากๆในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปัตตาเลี่ยนที่คมแรงอึดมากๆค่ะสำหรับตัว M สาม X Pro ตัวนี้ถ้าใครสนใจสำหรับตัว M สาม X Pro เข้ามาสอบถามช่างมีนาได้เลยนะคะสำหรับเพจมีนาบาร์เบอร์นะคะ